สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ หลังจากที่นะครับ พาไปทัวร์น้องนุ่นนะครับ ต่อไปก็มาดูเจ้าม้าขาวน้องนนท์กันหน่อย อยู่ที่อู่วรรณรัตน์การช่างครับ รับต่อกระบะดำรถบรรทุก รถเทรลเลอร์ทุกชนิดครับผม ม้าขาวเจ้าเสน่ห์น้องนนท์อยู่นี่ มาจอดซ่อมตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ดูท่าว่าจะเสร็จแล้ว
แค่กระปุกแป๊บนึง
ฮะ
แค่กระปุกแป๊บนึง
อ้าว เงินทำไมไปอยู่ในนั้นนนท์
เก็บไว้ให้นุ่น
เก็บไว้แต่ง
ไม่เก็บแบบเวลาแบบซื้อของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าเก็บไว้แต่งนุ่น
เออเวลาซื้อของขวัญให้นุ่นไง
อ๋อ
น่ารักไหมล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยืมก่อนเนาะ ยืมก่อนแล้วเราค่อย
นี่ครับนายช่างเอากุญแจมาส่ง
เอาเป็นไร
โอ้ปลายท่อไม้
มันเบี้ยวอ่ะ
เอามาเอา
ไม่อันนี้อันเก่าพี่ทางฝั่งนู้นถอด มันเบี้ยวพี่ก็เลย
ถอดออกป่ะ
ครับมันเบี้ยว เลยนะ
เออ เครื่องทรงเครื่องเสียงเราก็ยังไม่รีวิวเลย
ดูอ่ะพี่ เติมน้ำมันจนไม่มีเวลาจะกินน้ำ
บาด
อุ้ย
เดี๋ยวจะเอาไปเปิดร้านขายน้ำนะครับโจ
โอ้น้องนนท์บอกจะไปขายน้ำแล้ว ไปค่ะ
ไหนดูท่อหน่อยนี่
เออที่ว่าท่อมันเป็นอะไรนะ
มันบุบครับ
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ก็จะไปหมดแล้ว
โดนอะไร
ฝั่งนี้ก็หายไปแล้วอยู่ในรถ
หินก้อนใหญ่บ่
ไม่พี่มันมันจมมิดเราแล้วเรายกอ่ะแล้วทีนี้หินมันตกมาแล้วมันก็พับไปโดนไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ อืม
แล้วมันเรายกมันก็ขูดเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับ ขูดสีเลยครับ
ตรงนี้ทำยัง
ยังครับจะไปตัดออกแล้วไม่รู้ว่าจะใส่คืนไหมไม่อยากใส่มัน
ทำไม
มันไม่ทนอ่ะ
ดูอะดินเต็มเลย
อ๋อ ยังบุบอยู่รอยบุบ
อันเนี้ยใส่
นี่รอยบุบ
ก็ยังอยู่
ใส่ปุ๊บแล้วพอเวลาเราใส่ดินแล้วมันตกไปอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอเรา
มันไม่มันอ่อน
เราไม่ได้โกยออกแล้วเวลาน้ำมันเข้ามันก็ไปตันข้างในท่อ
อืม
เออเนาะ
นั่นแหละผมว่าจะให้พ่อถอดออก
ดูอะ นี่
นี่ครับรอยบุบยังอยู่
ยังยังเหมือนเดิมนะคะรอยบุบยังอยู่ค่ะ
ตอนแรกบุบแค่อันนี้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 
เออแล้วตอนนั้นน่ะมาอะไรนี่
ไปมาอันเนี้ย
ไปโดนอะไรเนี่ย
ผมวิ่ง เขาตากข้าวแล้วเขาเอาไม้ทับอันนั้นไว้อะแล้วทีนี้ผมหลบรถอ่ะแล้วทีนี้เหยียบปุ๊บมันก็กระเด็นมาโดนตรงนี้
อ๋อเหวี่ยงมาฟาดรถเราอีก
ใช่เหยียบมา
เสียหายอีก
เสียหายเลย
นั่นแหละ
<laughs>
<laughs> จะได้เงิน
รถหนักเลยนะพี่
จะได้เงิน
เออ
ดีแล้วที่มันไม่ฟาดขึ้นมาโดนกระจกกระจกอะไร
บ้านสาวให้
ดินติดเดียวยังไม่เจ๊ก
โอ้ ดินติดกระบะด้วยครับ
เพิ่งทำงาน
รีบมาช่อม รีบมาซ่อม เอาลองดูเป็นยังไง อุปกรณ์ของเก่าอยู่ไหน
ของเก่าล่ะ
นี่แหละมั้ง
เออ หม้อลมยังใช้ได้
เอาเปิดดูสิ มีอะไรบ้าง
น้ำดื่มครับ
นี่ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าไอ้แค่นี้จะสองพันกว่า
หม้อลมคาร์ด
โอ้เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ใช่ไหม
หรือว่าปั๊มคาร์ดตัวล่างนี่เอง
ครับ ตามจริงมันเสียแค่ตัวตรงนี้พี่อันเนี้ยมันไม่ได้เสียเนาะ
เก็บไว้เป็นอะไร
อืม
เป็นอะไรได้
แต่เก็บไว้เป็นอะไร ส่วนมากเก็บไว้แล้วก็ไม่เคยได้ใช้หรอก ของพี่แล้วก็ทิ้งเหมือนกันน่ะ
เอาไปวางไว้ที่บ้านแล้วก็อยู่อย่างนั้นมัน
เออใช่ ไม่เคยได้ใช้
โอ้เอาไว้ตรงไหนดีเนาะ
ไว้หลังกระบะ
ห้อยไว้กับถังน้ำมันก็ได้ วางไว้ที่ถังน้ำมัน มีมีช่องไหมล่ะ
ใช่ไหมพี่ยังไงอ่ะ
ก็มัดปากแล้วก็วางไว้ที่ถังน้ำมันนะ เราไปที่พักเราค่อยเอาลง มาเอาเจ้าม้าขาวกลับแล้วครับ
ไม่ฟัง
ซ่อมเสร็จแล้ว
อะไรผมมันจะเต็มรถอยู่แล้ว
ค่าซ่อม
ค่าซ่อมเท่าไหร่นะนนท์
ค่าซ่อม
หนึ่งพัน
ทีแรกทีแรก
พันเดียว
รถน้อง
ค่าช่าง
เนี่ยพี่ดูคันนี้รถกันกระสุนรถขนเงินแต่ก่อน
จริงนะ
พี่ลองเคาะกระจังหน้าดูอะ
รถกันกระสุนครับ
กระจกหนาปึกเลยอะคันนี้
เขาบอกรถกันกระสุน
กระจกหนาปึกเลย นี่หมู่บ้านผมนะ
เอามาทำดำมาซ่อมดำครับ แสดงว่าเป็น เป็นรถ เอ่อ รถเก่า เก่านอก หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ไม่ยืนยัน
ค่าซ่อมช่างไว้เจ็ดร้อยแต่ไม่พอนะคะต้องถึง
น้ำมันคลัตช์มันขาด
ฮะ
น้ำมันคลัตช์มันขาด
ขาดเป็นไรเอ่ย
น้ำมันคลัตช์มันขาด ยังไงอ่ะ
น้ำมันคลัตช์ขาด อ๋อ นี่ครับ น้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์อยู่ตรงนี้ น้ำมันคลัตช์น้ำมันปั๊ม ปั๊ม เนี่ย ปั๊มเหยียบเบรก ปั๊ม ตัวบนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ส่วนน้ำมันเบรก หม้อลมจะอยู่ตรงนี้ครับ ทั้งหมดค่าซ่อม
สามพันเจ็ดร้อยครับ
ค่าช่างรวมกับค่า
ค่าช่างรวมกับค่าปั๊ม
อะไร ค่า ค่าช่างก็พันหนึ่ง
ครับ
ค่าอะไรสองพันเจ็ดนะครับ วันนี้ก็กระเป๋าเบาเลยน้องนนท์กะว่าจะเก็บตังค์ไว้ไป
กระเป๋าเบาเลยออมสินร่วง
เก็บตังค์จะไปเซอร์ไพรส์
เออ จะไปเซอร์ไพรส์น้องนุ่น เอ
<laughs>
อ
โอ้ยน่าน้องนุ่นถ้าเห็นคลิปนี้ก็โอ้โหซึ้งเลยนะเนี่ย
ไม่มีเลย ไม่มี
ม้าขาวเจ้าเสน่ห์
เติมก่อน
น้ำมันสำรองเราไม่มีบอก
ไม่มีพี่ผมเติมหมดแล้ว
ไอ้นี่มันของปตทส่วนมากเราใช้ของอะไร
เชลครับ
ของเชล ใส่ไปนิดเดียวพอเดี๋ยวเราไปซื้อใส่ใหม่ ไม่ต้องให้มันผสมเยอะ เดี๋ยวเราไปซื้อเชลเดี๋ยวมาใส่
ทำไมอ่ะพี่
มันส่วนมากถ้าน้ำมันเบรกมันผสมกันแล้วมันไม่ดี
อ๋อ
ไม่รู้ดีไม่ดียังไงไม่รู้ แต่ว่า อ่า เขาก็บอกต่อๆกันมาอย่างนี้แหละ
ลองดู
เออเราก็เลยไม่ไม่เคยใช้ผสมเราก็เลย อ้าวลองดู สูงต่ำ หรือเปล่า อ่า โอ้นี่ครับของใหม่ครับ
เดี๋ยวผมลองเหยียบดูด้วยพี่ดูให้หน่อยว่า
เออ โอเคเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังดูมันสูงมันต่ำยังไง
พอดี
พอดี โอเค
เขาน่าจะเอาระดับเดิมเลยเนาะ
ไปเลยงั้น ยาวเลย
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนดีครับ
จะไปไหนต่อ
ไปบอกครับ
ไปบอก
ครับ
เขาหยุดหรือยัง
ยังครับเอ้ยหยุดแล้วครับ
หยุดแล้ว หยุดแล้วก็
พี่ไปไหนอ่ะ
ก็ไว้เจอกันวันหลัง
ครับ
นะ
สวัสดีครับ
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 ครับก็ลาน้องนนท์ไป เท่านี้นะครับผมเพราะว่า หน้างานนั้นก็หยุดงานแล้ว น้องนนท์บอก เดี๋ยววันหลังเรามาเจอกันใหม่ เสียดายครับ ไม่ได้ถ่ายตอนวิ่งดิน แต่ไม่เป็นไร ถอยออกไปแล้ว ม้าขาวเจ้าเสน่ห์ ไปนะครับ โอเคสำหรับผมครับ ขอยุติไว้เท่านี้ แล้วเราเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ